ในยุคสมัยที่เราเรียกว่า Skill First Approach ครับ เราจะมีวิธีการมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น Tool Set Skill Set หรือ Mindset นะอย่างไร ถามคือสอนครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับ เราเคยสงสัยไปว่าโอ้โหในยุคที่เราเรียกว่า Skill First Approach เราจะทำอย่างไรนะ เพื่อที่จะพัฒนาคนครับ ให้เกิด Competency ต่างๆ ตามที่เราต้องการครับ การจัดการเรียนรู้หรือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในแบบ 100-200 ปีก่อนครับ ที่มุ่งเน้นแต่เพียง knowledge อย่างเดียว มันจะเพียงพอหรือไม่ ในรายการถามคือสอนครับ มีคำตอบให้กับครูอาจารย์ หรือว่าฝั่งทางด้านนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือเทรนเนอร์นะฮะโค้ช facilitator อยากจะชวนเพื่อนๆครับ มาเรียนรู้ร่วมกัน และถ้าหากมีข้อคำถามใดๆ ที่อยากจะมาพูดคุยสอบถามครับ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ว่าทฤษฎีนั้นเรื่องราวนี้หรือ approach ใดที่ท่านคิดว่ามีความน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันกันนะครับ ถามคือสอนครับ